ปาล์มไปเปรี้ยวพาไปเปรี้ยวที่ดรีมเวิลด์
สภาพโล <laughs> มึงถังขยะพร้อม สุดท้ายก็ต้องพึ่งยาหมอ ไม่ไหวแล้วนะนอน อยากเล่นอะดิมองอย่างเงี้ยอยากเล่นอะดิ เล่นรถคุณปู่ มึงถ้ามึงเล่นรถคุณปู่ก็คือไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเครื่อง ดิ้ง เล่นคนเดียวเพราะว่าเพื่อนเราไม่ไหวแล้ว เพื่อนเรา ได้ตุยไปแล้วเรียบร้อย มาดูกันว่าปาล์มจะรอดไหม ไป ก็ไม่เท่าไหร่ปะ ก็ได้อยู่ปะ เข้ามาหิมะกันนี่คอลเลกชันหน้าหนาวของน้องพลอย ค่ะ คอลเลกชันนะ ของฉันจะสีชมพูพิง โคตรเสียว เฮีย จะเด้ง
ครั้งหน้าปาล์มจะพาไปเปรี้ยวที่ไหนอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะ